เฮ้ยรถกูไปแล้วกูเกียร์3เลย
ไป
ขี่ยังไงนะกูขี่ไม่เป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อเกียร์
เข้าเกียร์เลยเอากูเกียร์ 3แล้วกูไปเลยเว้ย
เออเออเออ เออเอาชนใครเนี่ย
ทำไมหนูไม่ไปอ่ะทำไมรถ
โอ๊ย โอ๊ย
กูต่อยด่าหัวใครเนี่ย
ใครใส่หน้ากู
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
พี่ปอ
ไปไหนแล้ว
โอ้ยเบอร์เขาหลุดจากออกจากบัวมาเลยเบอร์เขาหลุดจากบัวมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อึบ
เหมือนพี่ปอเหมือนพี่ปอ
อึบอึบอึบ เออ
เหมือนพี่ปอ
เออเออเอออ้าย
โอ้ยมันแรงเกิน โอ้รอบตัดรอบตัด
Z
กูเห็นสภาพ
โอ้ย
โอ้ ไม่ได้
It's been a long way oh in my dream เอดูกาอีมอนีมานีแมนีไอ
เอ้ยดอม
มาโม
See you again. มันขับยังไงอะ
เฮ้ยอีกข้างหนึ่งอ่ะ
มันขับยังไงสตาร์ทรถก่อนใช่ไหมก่อนอื่นเราต้องสตาร์ทรถแหละสตาร์ทรถยังไงวะสตาร์ทรถยังไงวะ
ข้างหนึ่ง พี่ต้องใช้คันเร่งเลยหรือเปล่า
คันเร่งเหรอกดเปลี่ยนใช้ตีนยังไงอะ
กด F1
เข้าเกียร์เข้าเกียร์
เออเออเกียร์หนึ่งแล้ว
สตาร์ทรถยังไง
เอา
นี่เหรอปุ่มนี่เหรอเออปุ่ม
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
เอามันไปยังไง
ไป เดี๋ยว
มันไปรถใครอ่ะนั่นรถใครอ่ะ ไอ้มันไปยังไงอ่ะกดยังไง กดยังไงอ่ะ ทำไมรถกู
ต้องเข้าเอาเกียร์เข้าเกียร์หนึ่งพี่มันถึงจะเดินหน้า
นี่ พี่ หนูรถคว่ำพี่
พี่ก็เกียร์หนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ไปให้เนี่ย
พี่ต้องจับพวงมาลัยด้วย
มือซ้ายจับพวงมาลัยมือขวา
เอใหญ่ใช่ไหม อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถกู เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถกูไปแล้วทำไมมัน
ไป ไปแล้ว
เฮ้ยรถกูไปแล้ว
ไป
กูเกียร์3เลย
โอ้
ขี่ยังไงนะกูขี่ไม่เป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อเกียร์
เข้าเกียร์เลยเอากูเกียร์ 3แล้วกูไปเลยเว้ย
เออเออเออ เออเอาชนใครเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ไป
เอาเกียร์ก่อน
ทำไมหนูไม่ไปอ่ะทำไม
โอ๊ย โอ๊ย
กูต่อยด่าหัวใครเนี่ย
ใครใส่ดากกู
กูต่อยด่าหัวใครเนี่ย
ใครใส่ดากรถกู
ทำไมรถหนูไม่ไปเนี่ย
ใครชนดากรถกู
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นเกียร์กูหายเดี๋ยวเป็นเกียร์กูหาย
กูตายแล้วกูไปชนดาก
ใครรถมาคว่ำข้างหน้าเนี่ย พี่ร
หนูไม่ไป
พี่ตายไอ้ป๊อกชนพี่ตายไอ้ป๊อกชนพี่ตายโทรเรียกตำรวจ
ลีกัน ลีกัน ลีกันลีกัน
อะไร
ชอบเร่งเครื่องเหรอ
โอเค
ต้องจับพวงมาลัยไหมต้องจับพวงมาลัยไหม
จับเดี๋ยวปันควับไปเดี๋ยวควับโอเค
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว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 เออเออ
ไปแล้วอ่ะ
เออ
อ่าอ่าเออ
เออเออ รถแรงรถกูแรง รถกูแรง รถกูแรง
อ่อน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 
หูแตก
กูบอกเลยดอมเรียกพ่อ
โอ นโอนใคร
ดอมินิกเรียกพ่อกู
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ไปเราสับเกียร์พร้อมกันได้ไหม
Fast and Furious 9 ขอไปอีกรอบ อีกรอบกูจะรอดูอ่ะกูจะไม่ขับแล้วกูจะรอดูคนที่ไปก่อน อ่ะพวกมึงไปก่อนเลยกูต่อให้
ไปปิดไปปิดไปปิด
กูต่อให้ไปก่อนเลยอ่ะบอกเลยโดมินิกเรียกพ่อ เร็วแรงทะลุนรกภาค 9ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
เออ
อ้าวใครเริ่มมา
เออ
ไปก่อนเลยทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่ผ่านง่ายๆกูจะรอดูคันข้างหน้า
ใช่
จับพวงมาลัยกันได้พวง
ใช่
อ่อน
มาลัยแล้วได้พวงมาลัยแล้ว
โอน
ใช่
ไปแล้ว
อ่าไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปอ
ไปไหนแล้ว
ไปไปเบอร์เขาบอกจากออกจากบัวอะไรเบอร์เขาบอกจากบัวอะไร
กูไม่เห็นรอดสักคันเลยพวกไปก่อน พี่ปอพี่ปอง
ไม่รู้ออกจากพวงมาลัยได้ไงวะ
พี่ปองไปยัง
พี่หนูขับรถไม่เป็น
โอ้ โอ้โอ้
ดู เอามือจับพวงมาลัยแล้วก็เข้า
โอ้ โอ้
เกียร์เข้าเกียร์เลย
อ้ายหนูถอยหลังอีกแล้ว
แล้วใครให้ถอยเกียร์อาวะเนี่ย
ถอยหลังอีกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยพี่ก็ถอยพี่ถอย
โอ๊ยหัวจะแตก
พี่ถอย พี่ถอยไอเดี๋ยว กูถอย กูถอย เดี๋ยวมาเอากูเห็นพี่ฟองแล้วกูเห็นพี่ฟองแล้วกูเห็นพี่ฟองแล้วแป๊บนึง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นพี่ฟอง
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เห็นพี่ฟอง
เออ
กูเห็นพี่ฟอง
เออเออเออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยมันแรงเกิน โอ้รอบตัดรอบตัด รอบตัด
เอาไงดีวะเนี่ย
พวงมาลัยพวงมาลัย
เอาไงดีวะเนี่ย
พวงมาลัยพวงมาลัย
<laughs> ไปไม่ถึงไหน
ไม่ลงมาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยใครอยู่ซ้ายใครอยู่ขวาวะอ๋อ
ปืนพกก็ลำบากแล้ว
โอ้
ไอ้มาร์กอยู่ขวาพี่ฟองอยู่ซ้าย
โอ๊ยเอาคืนยังไงอ่ะ
แค่ปืนพกก็ลำบากมาใส่เอเคกัน
กระเด็น
หยิบ
แล้วปืนกระเด็น
หยิบ
ลงไป
กูหยิบได้เลยกูหยิบได้ กูต้องใส่แม็กด้วยใช่ไหมเนี่ยใส่แม็กก็ยิงไม่ได้ใช่ไหม ใส่แม็กก่อน
โอ้ยรูใส่แม็กมันอยู่มองไหน
อย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากัน
แม็กมันลั่น โอ้ยมาฆ่ากำหัวเลย
อย่าฆ่ากันเลยนะอย่าฆ่ากันเลย
โอ้ยบอกอย่าฆ่ากันกูถามกูก่อนกูหยิบปืนได้หรือยัง
โอ้ย โอ้ยเหลือแล้วสุดท้ายแล้วเหลือแล้วสุดท้ายแล้วเหลือสุดท้ายแล้ว
กูหยิบปืน กูหยิบอยู่
เหลือสุดท้ายแล้ว
กูหยิบอยู่ คนหนึ่งบอกอย่าฆ่ากันถามกูมีปัญญาฆ่าพวกมึงไหม กูมีปัญญาไหมตอนเนี้ย
ดี
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
เขาทำอะไรอ่ะเราต้องพยายามไหมทุกคนเราต้องพยายามไหม
เออเออ
เราหล่นไปแล้วอ่ะ
เออ
ไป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  อ๋อปืนเมื่อ
อะไรอ่ะ
เออ
กี้ไม่หล่นเมื่อกี้กับหล่นละ
เฮ้ย มันจะได้ละเหมือนจะได้ละพวกมึงเตรียมตัวตายกูบอกไว้เลย
ไป เอาใหม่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 กำลังมากำลังมาเนี่ยกำลังมากำลังมา
มึงเตรียมตัวตายได้เลยกูบอกเลยของนี้ของจริง
อ่า อ่า อ่า
ไอ้ปืนมันต้องหล่นด้วยเนี่ยปืนหนูหล่นไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
รอบนี้ของจริงบอกเลยรอบนี้ของจริงเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิของจริง
เออ
พี่ก้องคือตัวไหนวะเอาตัวตรงข้ามอย่างนั้นเหรอ
พี่อยู่ตรงข้ามหนูเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมปืนมันไหลไม่นะ โอเคโอเค
ปืนหนูไปเกิดไปสู่สุคติ
เออ
เอ
เออ
แล้วพี่ก้อง
า
โอเคกูเลงละ
อ๋อโอเค
กูเลง กูเลงละ กูเลงละ กูเลงละ
เฮ้ย
มันไม่ยิงอะ
อ้าว
ต้องเหนียวไกล
เฮ้ย
ต้องเหนียวไกลปืนด้วยแล้วไอ้ข้างหน้ากูน่ะคืออะไรวะนะ คือต้องเหนียวไกลด้วยเหรอไม่เหนียวไกลก็ยิงไม่ได้เหรอ
โอ้ แล้วแบบมันควบคุมยากมากเลยอ่ะดูดิ
อย่าบอกนะว่าต้องดึงก่อนต้องดึงสลักก่อน
ต้องดึงคันชักคันชัก
เราดูเขาดีกว่าค่ะเราดูเขา
ก็เล่นกระชัก
อ่ะ อ่ะ
ดึงกระชักอีกเหรอเอาเข้ามาใกล้ๆก่อนเออมันไม่ถึงมันไม่ถึง
หนูบอกตรงๆนะ
ว่า
อ้วกจะแตกแล้วค่ะ
มันไม่ดึงวะ มันไม่ดึงวะทำไมมันไม่ดึงอ่ะโอ๊ยกูไม่เล่นแม่งแล้ว โอ้
มีดร.หมอ
เอา
อ้าวแล้วมันปล่อยนิ้วยังไงเนี่ย
กูอุตส่าห์ใส่ได้ กูอุตส่าห์ใส่ตั้งนาน
เฮ้ย
หลุดออกไปเสี้ยว
ไปไปไป นี่มานี่มานี่
เฮ้ย ป๊อกมันเก็บปืนได้แล้ว
เอ้ยปืนล้น
ป๊อกมันจะเก็บทุกคนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มาเถอะมาเถอะขอตั้งสูตรกันขอตั้งสูตรปืนกัน
มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฟ้า
โอ้ย
เออ
เปลี่ยนด่านไป
แป๊บเตอร์ขอสอยก่อน
ด่านใหม่ คือมือกูสั้นอ่ะมือกูไม่ถึงแม็กอ่ะ
แล้วกูจะยิงยังไง
ทางแคบ
พี่
เนี่ย
เอาแม็กหนูไหมเอาแม็กหนูไหม
หนูอยู่ตรงไหน
เอาข้ามพี่เลยหนูมีแต่แม็กหนูไม่มีปืน
โอ้ย
ส่วนพี่มีแต่ปืนแต่พี่ไม่มีแม็กโยนข้ามมาได้ป่ะ
โอ้ย
โยนข้ามมาให้หน่อย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เครื่องบินเหรอ
โยนแม็กมาให้หน่อย
หนูกำลังพยายามอยู่นะ
เอา
มันหยิบไม่ได้มันหยิบไม่ได้
เฮ้ย
มันสุดแล้วแขนกูสั้น
พี่หนูอยู่ท่าอะไรเนี่ย
หนูอยู่ท่านางกวัก เหมือนนางกวักเลยตอนเนี้ยพี่ก็ได้แต่กวักแม็กนี่เข้ามาเนี่ยตอน
หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรนะพี่
อาจจะมีทางเลือกเอาปืนตบเข้ามาเอาปืนตบเคลียร์
มาทำอะไรอ่ะ
หยิบปืนไม่ถึงเลย
เปลี่ยนใจแล้ว
เคลียร์
เอานี่ไปกินแทนแล้วกันเอานี่ไปกินแทนแล้วกันทุกคน
อะไรเนี่ย
เคลียร์ก่อน เฮ้ยกูมีแม็กแล้วพวกมึงเตรียมตัวได้เลย
เอาไปแม็กแล้วเหรอ
ว่าแต่อันไหนหัวอันไหนหางมันแม็กกาซีนเนี่ย
โอ๊ยทำไมมันกอดมือไม่ได้แล้วเนี่ย
ยุคนี้มันยุคแห่งสงคราม
อ้าย
เฮ้ยเอามือนี้ตั้งแม็กไว้
เออนี่ไง
โอ้ย
ได้กลับมาแล้วได้มือกลับมาแล้วทุกคนได้มือกลับมาแล้วนั่งได้ไหม
นี่คือยุคแห่งสงคราม
บ๊ายบาย
เราต้องทำตัวให้เหมาะกับการอยู่รอด
อะไรอ่ะ เล็บ ชิป
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย
ซีคืออะไรอ่ะซีคืออะไรอ่ะ อะไร บริษัทฟอร์จูนคุกกี้ ใช้ดูสิอาจจะมีความหวังที่ยังรออยู่
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม